เอาทุกคนเราจะไปกับคำถามแรกเลยนะคะว่ามาออสเตรเลียยากไหม จริงๆแล้วมาออสเตรเลียเนี่ยมัน ส่วนตัวพิมพ์คิดว่าไปเกาหลียากกว่านะคะเพราะว่าไปเกาหลีเนี่ยมันเหมือนกับการขอ KETA เหมือนจะง่ายนะคะแต่ว่าคนกลุ่มวัยทำงานนะคะมันจะผ่านยากมากเนาะอย่างเช่นพ่อแม่ลูกขอไปกัน3คนอย่างเงี้ยพ่อกับแม่ไม่ผ่านลูกผ่านอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะไปเกาหลีจะเป็นแบบนี้เนาะหรือว่าเราไปขอวีซ่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนแล้วมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องผ่านการขอวีซ่าที่ไปเกาหลีก็คือเหมือนมาที่ออสเลยเราต้องโชว์นู่นโชว์นี่โชว์นั่นเยอะมากเลยเหมือนกันคือมันพิมรู้สึกว่ามันจุกจิกอะแต่ถ้าเรามาที่ออสเนี่ยมันจะง่ายกว่าตรงที่ว่า ถ้าเรามีเอกสารตัวเองพร้อมแล้วแล้วก็เรามี statement เนาะ statement หรือว่า เรามีเงินโชว์อ่ะ แล้วก็มันจะมีอีกแบบนึงคือ bank guarantee bank guarantee เนี่ยจะใช้จำนวนปริมาณเงินน้อยกว่านะคะที่เราเอาไปโชว์อิมเขาค่ะว่าเราจะมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะเงินก้อนนั้นมันจะอยู่แค่ประมาณ 4-5 แสนก็คือมาได้แล้วประมาณเดือน6เดือนหรือปีหนึ่งนะคะแต่ถ้าหากว่าเราจะมาแบบ เงินเราจะใช้เงิน statement พริมมองว่าถ้า statement น่ะเราใช้แบบ ล้านหนึ่งเงี้ยมันจะแบบ safe มากแต่หนึ่งแล้วนะก้อนที่หนึ่งผ่านเนาะถ้าเราก้อนนี้ไม่มีปัญหาผ่านนะอันที่สองเนี่ยสำคัญมากก็คือ GTE นะคะ GTE ตัวนี้เป็นการเขียนจดหมายแนะนำตัวเองค่ะว่าเรามาที่นี่ทำไมเรามาทำอะไรที่นี่แล้วเราจะยืนยันกับเขายังไงว่าเราจะกลับไทยแน่นอน 100% นะคะว่าเราไม่โดดอยู่ที่นี่ไม่หลบอยู่ในประเทศเขาไม่แบบยืดต่อยืดอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะก็คือ ถ้า GTE ของเราดีก็คือเราจะผ่านนะคะ มาออสยากไหมก็ตอบไปแล้วนะคะอันต่อไป มาที่ออสเตรเลียเนี่ยหางานยากไหม บอกตรงว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะทุกคนคือช่วงหนึ่งเนี่ยที่แบบขาดคนน่ะแล้วที่เมื่อต้นปีที่แล้วมันขาดคนใช่ไหมคะแล้วก็พอเหมือนเพิ่งเปิดประเทศอะค่ะเขาก็จะ offer เงินเยอะๆเพราะว่าเพื่อที่จะได้แบบมีลูกจ้างแต่ว่าณตอนนี้อ่ะหางานยากนะคะถ้าแบบเรามองในกลุ่มสังคมแบบ สำหรับคนที่ยังไม่มีอะไรเลยโดยเฉพาะคนที่อยู่ไทยแล้วกำลังจะมาอย่างนี้นะคะก็คือ ไม่ได้มองว่าอยู่ที่ไทยคุณมีอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าคุณมาที่นี่คือนับหนึ่งนะคะ ถ้าเรามาที่นี่เนี่ย อันนี้ไม่ได้เฉพาะอันนี้เฉพาะแค่คนกลุ่มใหญ่นะไม่ได้หมายความถึง คนที่เป็นพยาบาลหรือว่าอาชีพพิเศษที่สามารถต่อเนื่องที่นี่ได้นะทุกคน ถ้าเรามาที่นี่อันดับแรกที่เราจะเข้าก็คือสังคมไทยนะคะอย่างเช่นไปทำงานร้านอาหารเนาะเราก็เคยไปทำมาเหมือนกันนะคะผ่านมาเหมือนกันทำตั้งแต่ Kitchen Hand Kitchen Hand ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้ช่วยเชฟเนาะแต่ก็ไม่ใช่นะคะทุกคนก็เป็นพนักงานคนหนึ่งตำแหน่งหนึ่งอ่ะเราก็หั่นผักหุงข้าวล้างจานอะไรประมาณนี้งานหลักของเราเนาะ แล้วก็มือก็จะแบบได้แผลมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วแต่ <laughs> แล้วก็ งานร้านอาหารก็จะมีแบบประมาณนี้นะทุกคนก็จะมี เป็น kitchen hand มีเป็นเชฟ มี entree มี entree ก็คือคนที่ทำปิ้งปิ้งย่างย่างนะทุกคน แล้วก็ มี ตำแหน่งยาม หรือว่าตำแหน่งคนทำแกงอะไรอย่างนี้จะเป็นส่วนในครัวเนาะแล้วก็ครัวหน้าก็จะอันนี้คือครัวหลังนะทุกคน แล้วก็ครัวหน้าก็จะเป็นในส่วนของการทำขนมหวาน การทำค็อกเทล การทำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเด็กเสิร์ฟนะคะ ส่วนของเด็กเสิร์ฟก็คือจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้เมนูอาหาร แล้วก็การต้อนรับลูกค้าการบริการ การเสิร์ฟอาหาร การ take order อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ถ้าเป็นร้านใหญ่ ๆ นะคะ อันนี้คือเจาะเฉพาะเด็กเสิร์ฟเรื่องงานร้านอาหาร เพราะว่าคือยังไงอะเรามาที่นี่เราไม่พ้นร้านอาหารอยู่แล้วนะทุกคนคือถ้าเป็นเคาน์เตอร์เขาก็จะเอาพวก senior นะคะ เพราะว่า senior คือแบบอยู่มานานรู้งานรู้นู่นรู้นี่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบสอนคนพวกนี้ เพราะว่าเขาจะรู้เยอะกว่าคนอื่น แล้วก็เติมแบบ ป้อนความรู้ให้กับคนพวกนี้มันน่าจะ work กว่าอะไรอย่างนี้ กับการที่เขาปั้นเด็กใหม่ขึ้นมาแบบไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยมันจะปั้นยากกว่านะคะ ก็เคาน์เตอร์จะเป็นในเรื่องของการจ่ายเงินให้ลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่เนาะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการแบบบางร้านก็จะเป็น take order แบบ take away หรือว่า dine in ก็คือการกินข้างในร้านนะคะ แล้วก็ take away ก็คือการเอากลับบ้านนะคะที่นี่ แล้วก็ร้านอาหาร หางานยากไหมเราก็จะไปในร้านอาหารอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกงานคาเฟ่งาน clean งานคาเฟ่งาน clean งานล้างรถงาน warehouse งานนวด มีงาน clean เนี่ยก็คือจะมีแยกอีกนะทุกคนจะมีแบบแยก clean เป็น clean โรงเรียน clean ออฟฟิศ clean บริษัท clean สถานีตำรวจ clean ของรัฐบาลกับ private อ่ะมันจะมีรัฐบาลกับเอกชน แล้วก็มี clean บ้าน clean บ้านก็จะมีกัน clean แบบว่าเราไปกันเองคนคนหนึ่งหาคนหาลูกกลุ่มอะค่ะ แล้วก็ เราก็ไปช่วยกัน clean หรือ การ clean แบบว่าคนไทยเขารับมาจากต่างชาติอีกทีหนึ่งแล้วก็เรามาแล้วเราไปรับจากเขาแล้วก็ไป clean แต่ว่าจะบอกว่าถ้าเรามาโดยที่เราไม่รู้อะไรเนี่ยก็จะโอเคนะคะ เพราะว่าเราได้เงินอยู่ที่ 20 อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเรารู้แล้วอ่ะก็คือการที่เขารับมาจริงๆแล้วบ้านหลังหนึ่งเขารับมาชั่วโมงหนึ่งหรือว่า หลังหนึ่งอย่างเงี้ยมันอาจจะอยู่ที่ 200 อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไปทำเราอาจจะได้แค่ 20 บาทอะไรอย่างงี้20 ดอลอะไรเงี้ยคือไม่ได้โกหกนะนี่คือเรื่องจริงจากประสบการณ์จริง แล้วก็จากรู้มาจากจริงๆเนาะหรือว่าบางคนเขาก็จะแบบ บอกว่าตีว่าบ้านนี้3 ชั่วโมง 60 นะ ให้ไปเลย 60 พี่ให้แบบเต็มที่เลย แต่จริงๆเขาก็ได้ 60 เหมือนกันเข้าใจใช่ไหม แล้วก็ 60ในตรงนี้หมายความว่า เราเป็นคนไปทำงานเขาเป็นคนรับงานมา แต่เขาก็คือได้ครึ่งครึ่งหรือเขาอาจจะได้เยอะกว่าเรา แต่ว่าเราไม่รู้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีการ clean แบบ ได้ชั่วโมง 50 แบบนี้ค่ะ ก็เห็นไหมเมื่อกี้ได้แบบนั้นใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ได้แบบ 50 อย่างนี้ก็คืออย่างเพื่อนต่างชาติอะค่ะ เพื่อนมองโกเลียเขาทำงาน clean เนาะเขาทำเองของเขาอะค่ะ เขาก็จะได้ชั่วโมงละ 50 แล้วก็ในขณะที่เพื่อนของแม่เขาก็ทำเองเหมือนกัน แต่เขาทำกับเพื่อนนะก็นี่คือหารกับเพื่อนแล้วนะหารกับเพื่อนแล้วนะครึ่งครึ่งเขาได้ตกชั่วโมงละ 70 นะทุกคน งาน clean มันมีไล่ตั้งแต่ 10 20 ดอลจนถึง 70 เท่าที่รู้มานะ แล้วก็มันแล้วแต่ว่าเราทำงาน clean แบบไหน แต่ถ้าเราทำงาน clean ออฟฟิศ clean พวก บริษัทอะไรเงี้ยมันจะอยู่ที่ 25 27 28 30 35 อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนเมื่อกี้ลืมบอกนะคะ ร้านอาหารก็จะมีมาตั้งแต่ เท่าที่รู้ปัจจุบันนี้นะคะทุกคนเฉพาะความรู้ของตัวเองนะ ประมาณ 18 เนาะ18 ถึง 30 กว่า แล้วก็ move on แล้วนะคะทุกคน งาน warehouse งาน warehouse นะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 25 27 28 แล้วก็ weekend ก็จะได้ที่ 30 แต่ถ้าเป็น holiday นะคะ เราจะได้อยู่ประมาณ 50 นะคะทุกคนก็คือโอเคอ่ะเออแล้วก็งาน warehouse เราก็ต้องเจาะไปอีกว่าเป็น warehouse ประเภทไหน งาน warehouse ก็จะเป็นแบบมันจะมีประเภทแพ็คเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราจะแพ็คก็ต้องดูว่าเขาแพ็คแบบไหนเขาแพ็คอาหารเครื่องดื่มหรือ เขาเรียกว่าอะไรอะวัสดุภัณฑ์อะไรนะ ไม่รู้แหละเขาเรียกว่าไม่รู้คืออันที่เขาเอาไปเป็นพวกยาเออเภสัชอะไรแบบนี้นะ ก็แล้วก็มีพวก โรงงาน โรงงานเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 25 ดอลส่วนใหญ่เนาะไม่ว่าจะที่บริสเบนเออไม่ใช่บริสเบนที่เมลเบิร์นหรือว่าที่ซิดนีย์ก็จะอยู่ประมาณ 25 30 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำโรงงานอะไรด้วยนะคะ อย่างพี่คนหนึ่งพี่สนิทเลยเขาไปทำงานโรงงานที่เป็นทำลิปสติกใช่ไหมเอ่ยเขาก็ได้เกือบ 30 อยู่นะคะ มันก็ไม่ได้เหนื่อยมากเออแต่ถ้าเราไปทำโรงงานแบบเหมือนที่ตอนนั้นที่เขาไปลุยอ่ะคือเขาทำงานขนมปังใช่ปะทำขนมปังอ่ะคือเขาแบบหายไป2วัน2คืนนะก็คิดว่าพี่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เหนื่อยมากอะไรเงี้ยเท่าที่พี่เขาบอกมานะ แต่ตัวเองไม่เคยไปทำงานโรงงานเนาะเออ แล้วก็งานล้างรถงานล้างรถเนี่ยมันมีน่าจะ rate น่าจะอยู่ที่ 25 นะ เท่าที่ช่วงหนึ่งเคยศึกษามาเนาะ งานคาเฟ่งานคาเฟ่ก็จะมี ในส่วนของ all rounder นะคะ ส่วนของ all rounder ก็คือคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างในร้านเลยคือ ฉันทำตั้งแต่ take order เสิร์ฟ เคลียร์โต๊ะเซ็ตโต๊ะฉันทำเหมือนเด็กเสิร์ฟทุกอย่างเลย แล้วก็ฉันก็ไปทำเป็นบาริสต้าด้วยอะค่ะทำชงกาแฟอะค่ะ ฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย ปิ้งขนมปังด้วยทำงานทุกอย่างเลย นี่คือ all rounder everything นะคะ แต่ว่าถ้าเราทำตำแหน่งบาริสต้าเนอะก็คือ แล้วเสียงดัง <laughs> ถ้าเราทำตำแหน่งบาริสต้านะคะ เราก็จะเป็นแบบว่า ทำคาเฟ่อย่างเดียวค่ะทำกาแฟอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ งาน นี้อะค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 25 แต่ถ้าเราทำในกลุ่มของคนไทยนะคะ สังคมคนไทยที่ออสเตรเลียเนาะในเฉพาะในเมืองซิดนีย์นะ เพราะพิมพ์อยู่ซิดนีย์เนาะ ก็อยู่ที่ 20 ดอลนะคะ cash cash เลยนะ 20 ดอลแต่มันก็มีอันนี้คือเฉพาะของกลุ่มคนไทย แต่ถ้าเราทำกลุ่มคนต่างชาติเขาจะให้เราจ่าย tax นะคะก็อยู่ที่แต่มันก็มีบางร้านที่เจ้านายเขาอารมณ์อร่วยเขาแบบว่าด้วยความที่ยูวีซ่านักเรียนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบให้เราจ่าย tax 20 ชั่วโมง แล้วก็ที่เหลือจ่าย cash ให้เรา หรือว่าเขาจะให้เราทำงานแค่เฉพาะที่เราสามารถจ่าย tax ให้เขาได้นะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 up นะคะ แล้วก็ถ้าเราเก่งมากๆอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราเป็นคนมีประสบการณ์แล้วเราเลิศมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีร้านที่เขาจ่าย cash ให้เราด้วยนะคะ อยู่ที่ 30 เนาะอย่างพี่พี่เขารู้จักก็ทำ30 เหมือนกัน แล้วก็ เขาจ่าย tax ก็อยู่ที่ 35 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ของเราด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบในด้านของงานกาแฟนะคะพริมแนะนำว่า you ไม่ต้องมาเรียนที่ออสนะคะ you เรียนที่ไทยก่อนเพราะว่าที่ออสแพงนะคะทุกคนพริมไปโรงเรียนหมดไป เป็นหมื่นอะหมื่นกว่า20,000ละ ได้มาแบบ จ้าเนี้ย แล้วก็เราต้องไปหาประสบการณ์เอา เพราะว่าเขาสอนเราแต่ว่าให้เราใช้ full cream แต่นมที่เราไปเจอเป็นนมแบบ soy milk oat milk light แบบไม่แช่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไอ้ที่อุฝึกอยู่มันเป็น full cream นะ มันไม่เหมือนกันนะมันตีไม่ได้อย่างเงี้ย คือมันอยู่ที่ประสบการณ์นะทุกคนพริมแนะนำให้เราไปหาที่ไทยก่อนนะคะแล้วค่อยมา มันง่ายกว่ามาต่อยอด พริมรวบแล้วนะตั้งแต่หางานยากไหมทำงานอะไรดีก็ใส่เข้ามาหมดแล้วเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบงานแบบไหนอ่ะแล้วก็เหลืออีกแดนอีกอันหนึ่งนะจ๊ะเป็นงานนวด งานนวดเนี่ยเขา ส่วนใหญ่นะคะ งานนวดก็จะมีเท่าที่รู้จะมีแบบสองแผนกก็คือแผนกต้อนรับคนที่ทำงานต้อนรับอะค่ะก็จะได้อยู่ที่ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่นะคะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วเขาให้ชั่วโมงละ18หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าเจ้าของใจดีมาก แค่ไป train เฉยๆถ้าเราไปทำเขาจะให้อยู่ที่ shift ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งเป็น shift ด้วยอะค่ะ shift เช้า shift เย็นอะไรเงี้ย หรือว่า shift เช้า shift บ่ายไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะได้อยู่ที่ประมาณ 180 นะคะสำหรับคนที่เป็น reception เนาะ180 ถึง 150 ก็อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ได้มากเกินกว่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราเป็นคนนวดเองอ่ะมันจะได้ตั้งแต่ ถ้าแบบไม่ได้หมูหมากาไก่เลยนะ ได้ 180 ถึง 300 กว่า 400 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ายุ่งหรือเปล่า แล้วก็ งานนวดส่วนใหญ่เขาจะเท่าที่พิมพ์ศึกษามา อาจจะไม่ได้รู้เจาะขนาดนั้นนะ ก็คือ เหมือน เขาก็จะรักเราระดับหนึ่งนะ ถ้าเราแล้วเขาก็จะแบ่งครึ่งๆให้เราอะคือเรานวดชั่วโมงละ 70 แบบนี้ใช่ไหมคะ สมมติว่าเราเก็บจากลูกค้าชั่วโมงละ 70 แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ 35 เจ้าของได้ 35 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันขึ้นอยู่กับว่าเรานวดแบบไหนนวด dip นวด oil นวดกี่ชั่วโมง นวดกี่นาที มันมีการหารไปตามปริมาณตรงนั้น ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เวลาเราทำตกชั่วโมงหนึ่งอ่ะได้เยอะอยู่นะคะ แบบ เคยมีคนบอกว่าได้ประมาณ 70-80 หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าได้ยังไงนวดยังไง แล้วก็ เจ้าของร้านเขาจะ แบ่งครึ่งๆกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครึ่งๆเลยนะคะ แล้วก็มีงานนวดนะคะ ทุกคนไม่ต้องช็อกนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่จะมาทำงานนวดอยู่ต้องศึกษาดีๆ ที่นี่มีงานนวดแบบว่านวดจริงๆ นวดแบบนวดคลายเส้น นวดคลายกล้ามเนื้อจริงๆ กับนวดแบบนี้นะจ๊ะ ก็คือนวดแบบ ใช้มือช่วยด้วย ช่วยลูกค้าที่เป็นผู้ชายด้วย แล้วก็มีงานนวดแบบว่า full service ก็คือทั้งใช้มือใช้ปาก แล้วก็ใช้ตรงนั้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ คือ full service อะนะ ก็คือคล้ายๆกับที่ไทยเขาเรียกว่า massage happy ending เหรอ ใช่ไหม ประมาณนั้นอะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกสายงานของเรา แต่คนไทยในส่วนใหญ่ๆ หลายๆคนน่ะเขาก็ยังทำงานนวดแบบนวดจริงๆอะนะ แล้วก็มีอะไรอีก งานอะไรอีก